สวัสดีน้องๆที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเจมี่กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาทำการ VS รหัสถูกจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าถูกนะครับเพราะว่ามันราคา500 บาทกับรหัสที่มันโคตรคุณพ่อโคตรคุณแม่จะตึงนะครับคุณผู้ชมรหัสราคา 5,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า500 vs 5,000 เนี่ยมันจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนและในวันนี้เราก็จะไปดูกัน ก็ต้องไปดูสิครับทุกคนพูดอะไรวะเนี่ยแล้วถ้าเกิดก่อนไปเริ่มคลิปนี้ก็ไม่ต้องสงสัยหน้าพี่นะครับทุกคนว่าหน้าพี่เนี่ยมันไปโดนอะไรมานะครับน้องๆคือหน้าพี่โดนผึ้งต่อยนะครับทุกคนต่อยนานยังต่อยเฮ้ยสรุปอะไรต่อยผึ้งต่อยเล่นอะไรวะเนี่ยเจฟเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับทุกคนกดไลค์ให้กันด้วยนะครับไลค์มันกินไม่ได้แต่ว่ามันเป็นกำลังใจให้พี่ได้กดให้กันด้วยน้องชายโอเคขอบคุณมากๆครับผมไปเริ่มกันจากรหัสราคา500 บาทเลซาโก้เรากำลังลงรหัสราคา500กันนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปรีวิวกันนะครับผมเราก็ต้องมาขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้กันก่อนนะครับซึ่งก็คือร้าน Luna Shop นะครับคุณผู้ชมขอบคุณร้านนี้นะครับผมที่ส่งรหัสดีๆมาให้เจมทำการรีวิวนะครับและถ้าเกิดใครสนใจซื้อรหัสทั้ง2รหัสนี้500 บาท 5,000 บาทหรือรหัสราคาอื่นที่มันทั้งถูกและมันทั้งราคาโหดๆแบบว่าตึงๆบึ้มบั้มซัมเบ้ก็สามารถมาจัดกันได้ที่ร้านนี้นะครับคุณผู้ชมร้าน Luna Shop นะครับผมมีทั้งกดผลด้วยนะครับบริการค่อนข้างจะเยอะนะครับคุณผู้ชมกดไอ้เจ้าขากุดก็มีเหมือนกันนะครับไก่ตรงไก่ตันก็มีขายถ้าเกิดสนใจก็มาใช้บริการกันได้เด้อและร้านนี้ไม่โกงไม่เกรียนนะครับคุณผู้ชมผู้ติดตามตั้งหลายพันนะครับยังไงก็ฝากมากดถูกใจให้กันด้วยแหละจุ๊บๆเอาล่ะเราลงรหัสมาแล้วกันนะครับทุกคนเราทำการลงฝั่ง Pirate กันเลยดีกว่านะครับเราจะมาดูค่าหัวกันก่อนนะครับน้องๆฝั่ง Pirate นะครับคุณผู้ชมค่าหัวนะครับผม 2.5 ล้านก็เป็นค่าหัวเริ่มต้นนะครับทุกคนโอเคค่าหัวก็เป็นค่าหัวเริ่มต้นแบบเริ่มต้นของจริงนะ 2.5 ล้านนะครับผมโอเคแล้วฝั่ง Marine ล่ะฝั่ง Marine ก็ 1.6 ล้านนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่องเงินกันก่อนนะครับเงินก็จะมี16ล้านแล้วก็เงินม่วงมี800นะครับถ้าเกิดรีวิวกันตามตรงไม่อวยนะครับคุณผู้ชมก็รู้สึกว่าเงินม่วงค่อนข้างจะน้อยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับส่วนเงินเนี่ยก็ค่อนข้างจะแอบน้อยๆแต่ก็โอเคอยู่นะครับผมต่อมาเราจะมาดูเกี่ยวกับไอเทมกันนะครับคุณผู้ชมดาบนะครับมีทั้งหมด29ดาบและที่สำคัญดาบแดงเหมือนจะครบถ้าเกิดไม่นับไอ้เจ้าโยรุ3ดาบและก็มีเป็น fog lamp นะครับคุณผู้ชมเป็นโคมไฟนะครับผมซึ่งก็เป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะครับค่อนข้างจะบึ้มบัมซัมเบ้ดาบอื่นๆก็มีให้พร้อมลงพร้อมเล่นนะครับแล้วก็จะมีเป็น enchant เอ๊ะมันเรียกว่าเป็นเรียกว่า enchant หรืออัปเกรดน่าจะเป็นอัปเกรดครับคุณผู้ชมมีการอัปเกรดดาบด้วยนะครับผมต่อมาปืนมี5กระบอกนะครับแต่ว่าจะมีน้อยมีเยอะไม่สำคัญเอาเป็นว่าปืนหลักๆครบก็พอนะครับพวก4ปืนนี้ครบก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมต่อมานะครับจะเป็น accessory นะครับคุณผู้ชมนี่มีคิซึเนะนะครับมีหน้ากากแล้วก็มีเป็นอันนี้มันเรียกว่าอะไรเอาเป็นว่าก็ มีแล้วกันนะครับโอ้โหแล้วก็มีเป็นเลเวทานะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าของอีเวนต์เนี่ยรหัสนี้มีค่อนข้างจะได้อยู่เหมือนกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็นผลปีศาจในกล่องนะครับคุณผู้ชมมีเสือมีมังกรมีกาวิตี้ที่เป็นผลแดงนะครับและสามารถเก็บผลได้1ผลก็1ผลแต่ปกตินะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นไอ้เจ้าชิ้นส่วนนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นฉะนั้นเราก็จะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมเราจะมาดู game pass กันต่อนะครับคุณผู้ชมรหัสนี้นะครับผม game pass นะครับโอเคมา game pass drop มีไหม game pass drop มีเรือมีนะครับเงินมี mastery ไม่มีนะครับทุกคนแต่ว่ายูรุมีนะครับผมส่วนหาผลก็ไม่มีเช่นกันนะครับบอกเอาไว้ก่อนนะครับผมว่าเราจะรีวิวแค่ Blox Fruits กับอวตารชุดของต่างๆนะครับคุณผู้ชม map อื่นอาจจะไม่รีวิวแบบไม่ได้เข้าไปรีวิวนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับฉะนั้นมันก็อาจจะมีโอกาสติด map อื่นที่ตึงๆเหมือนกันเนาะแล้วก็หมัดครบนะครับทุกคนส่วนเผ่าเนี่ยเจมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่เผ่านะครับคุณผู้ชมก็จะรีวิวแบบว่าเท่าที่รีวิวได้แล้วกันนะครับต่อมาเราก็จะมาดูผลปีศาจถาวรกันนะครับคุณผู้ชมว่าผลปีศาจถาวรนั้นจะมีผลอะไรกันบ้างนะครับ key หลักของ Blox Fruits เนี่ยรหัสจะตึงไม่ตึงเนี่ยมันมีไม่กี่ปัจจัยนะครับคุณผู้ชม1เลยค่าหัว2เลยผลปีศาจถาวร3เลยพวกไอเทมต่างๆพวกของแต่งดงดาบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็4เผ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลปีศาจถาวรจะมีทั้งหมดกี่ผลนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมีผลควันถาวรนะครับคุณผู้ชมมีแสงถาวรนะครับผมส่วนพระถาวรครับคุณผู้ชมโอเคมีเสือถาวรและมีคิสเนะถาวรในราคา500บาทส่วนตัวพี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะคุ้มส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมทุกคนมีสิทธิ์แบบว่าคิดเห็นได้หมดนะครับจะคุ้มไม่คุ้มแต่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะเพราะว่าผลคิสเนะมันผลเดียวมันก็ราคาแพงแล้วอ่ะทุกคนแต่ว่า500บาทได้ตั้งหลายผลก็โอเคบึ้มบั้มซัมเบ้อยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมและที่พลาดไม่ได้นะครับผมเราก็จะมาดูอวตารกันบ้างนะครับอวตารเนี่ยคือเจมก็ต้องบอกกันนะครับว่าเจมไม่ค่อยอาจจะมีความรู้มากนะไม่รู้ว่าอันไหนมันมี ราคาหรือว่าอันไหนมันลงมาแลคือเจมไม่ค่อยรู้นะครับคุณผู้ชมก็จะรีวิวแบบว่ามั่วๆซั่วๆละกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะอวตารก็มีของก็มีประมาณนี้นะครับไอเทมเสริมนะ accessory ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างจะใช้คำว่าพวก ของแต่งตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับทุกคนและนี่คือทั้งหมดของรหัสราคา500บาทนะครับผมให้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นผลตื่นนะก็จะมีเป็นโมจิตื่นพระตื่นนะครับทุกคนมีไฟตื่นนะครับผมแล้วก็มีสันตื่นนะครับผมฟีนิกซ์ตื่นโมจิก็พูดไปแล้วเนาะผล spider น้ำแข็งลาวา dark นะครับคุณผู้ชมสายฟ้าแล้วก็แสงนะครับทุกคนโอเคบึ้มบัมซัมเบ้ส่วนเผ่านะครับรู้สึกว่าจะมีเผ่า V4 ก็จะมีครบแต่ว่า tier ก็จะแตกต่างกันออกไปนะก็จะมีเป็นเผ่าภูเมฆนะครับคุณผู้ชมเผ่ามนุษย์ tier 5เผ่ามิง tier 5เผ่าสกาย tier 5เผ่า เงือก tier 5นะครับคุณผู้ชมเผ่าฉลามนะครับ tier 5เผ่าไซบอร์ก tier 5และก็เผ่ากูลเป็น tier 5หรือ tier 6วะเอาเป็นว่าเป็น tier 6ละกันนะครับทุกคนส่วนพวกของอื่นๆก็มีนะครับแล้วก็เป็นฮาคิ V2 นะครับทุกคนและนี่คือรหัสในราคา500 บาทเป็นยังไงครับคุณผู้ชม500 บาทมันยังตึงขนาดนี้แล้วและถ้าเกิดเป็น 5,000 บาทจะตึงขนาดไหนโอเคไปเราไปดู 5,000 บาทกันดีกว่านะครับเอาละครับผมและนี่คือรหัสราคา 5,000 บาทนะครับทุกคนคือรหัสนี้มันอาจจะติด map อื่น map All Star map อะไรนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าเราจะมาเน้นที่ Blox Fruits แล้วก็ชุดตัวละครต่างๆนะครับผมโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะลงรหัสมาแล้วนะครับผมรหัสนี้มีค่าหัวฝั่ง Pirate ประมาณ 28.6 ล้านนะครับทุกคนส่วนฝั่ง Marine กี่ล้านเรามาดูกัน Marine กี่ล้านนะ Marine 9ล้านจุด6นะครับทุกคนโอเคค่อนข้างจะเยอะทั้ง2ฝั่งนะครับผมและก็มีขากุดด้วยนะครับโอเคทุกคนรหัสนี้นะครับผมก็จะมีเงิน177ล้านนะครับผมและเงินม่วงประมาณ 24,000 นะถ้าเกิดรีวิวกันตามตรงเนี่ยเงินม่วงค่อนข้างจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเงินค่อนข้างจะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับผมเวลตรงเวลตันเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นไอเทมนะครับเริ่มกันจากดาบมีทั้งหมด37เล่มแล้วก็ดาบแดงน่าจะมีครบอะถ้าเกิดไม่นับโยรุ3ดาบก็น่าจะครบหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมโอเคแต่ว่าเกือบใช้คำว่าเยอะแล้วกันนะครับดาบค่อนข้างจะเยอะในการอัปเกรดนะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นปืนนะครับปืนก็มี13กระบอกแต่ว่าปืนหลักๆก็ครบนะครับคุณผู้ชมโซกีต้าคาบูชาเอซิเดียมไรเฟิลแล้วก็ซีเพนโบนะครับต่อไป accessory นะครับทุกคนก็จะมีของแต่งบางอันที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะหาไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นไอ้เจ้าอันนี้มันได้จากอะไรวะอันนี้พี่ก็จำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็แว่นตาอันนี้นะครับผมของบางอย่างน่าจะหาไม่ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าบางอย่างก็ไม่มีเหมือนกันนะอย่างเช่นไอ้เจ้ากลวยเนี่ยก็จะไม่มีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าช่างมันไปแล้วกันนะครับผมต่อมาก็จะเป็นผลในกล่องนะครับทุกคนและผลในกล่องมีที่เก็บผลซ้ำทั้งหมด4นะครับทุกคนค่อนข้างจะเยอะนะครับเสือมังกร Spirit Control Venom Shadow Gravity Blizzard นะครับโอ้โหผลพระผลในกล่องพร้อมเล่นเยอะๆนะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมเราจะไปดูเรื่องอะไรกันต่ออีกก็ต้องเป็นผลถาวรเนาะแต่ก่อนจะไปผลถาวรเราไปดู game pass กันก่อนดีกว่านะครับผมในส่วนของ game pass นะครับทุกคนก็จะมี game pass drop มี game pass เรือมี game pass เงินมี game pass mastery มีดาบโยรุมีหาผลก็มีเอาเป็นว่า game pass ก็ครบๆนะครับต่อมาไฮไลท์หลักนะครับทุกคนผลถาวรจะตึงขนาดไหนย้ำนะครับว่าอันนี้เฉพาะ Blox Fruits map อื่นเราจะไม่นับนะโอเคก็จะมีเป็นผล rocket นะครับทุกคนถ้าเกิดพูดชื่อผลไหนแปลว่าผลนั้นมีนะครับ rocket spin chop spring นะครับทุกคน bomb smoke โอ้โหโอ้โหคือพี่ไม่ต้องพูดแล้วมั้งทุกคนดูคือผลถ้าเกิดให้พูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยปากพี่นะครับเอาเป็นว่าก็ผลถาวรเหมือนจะมีทุกผลหรือเปล่าเอาเป็นว่ามีทุกผลนะ ผลถาวรมีทุกผลนะครับโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมโอเคต้องรีวิวอะไรต่อบางอย่างพี่อาจจะรีวิวได้ไม่ครบมากนะครับทุกคนก็เอารีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะส่วนสีฮาคิก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบึ้มบั้มซัมเบ้คือมันก็ค่อนข้างจะติดยงติดเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปดูแบบอย่างอื่นด้วยซิอย่างเช่นพวกชุดอวตารนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนอวตารนะครับทุกคนคือพี่ก็ไม่รู้ว่าของชิ้นไหนมันมีราคามากน้อยนะครับแต่เอาเป็นว่ามีขากุดละกันเนาะaccessory อะไรก็โอ้โหก็คือแบบ มีของให้แต่งตรงแต่งตัวเยอะแยะนะครับทุกคนก็เยอะแยะตลิ่งชันนะครับเสื้อผ้าก็ถ้าชอบแบบ taste ดีหรือชอบแบบใสๆสายคุณนงคุณหนูอันนี้ไม่พูดถึงละกันนะครับเดี๋ยวบินนะเอาเป็นว่าก็มีชุดค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนและนี่คือภาพเต็มๆของรหัสนี้นะครับผมเอาเป็นว่ามีฮาคิ V2 นะครับผมผลตื่นก็จะมีเป็นผลสั่นผลไฟผลทรายผลพาแมกมานะครับผลแสงผลสายฟ้าผลน้ำแข็งก็คือผลตื่นเหมือนจะครบทุกผลป่ะคือมันขาดอะไรตื่นอ่ะ น่าจะครบนะครับทุกคนถ้าเกิดไม่ผิดพลาดนะโอเคน่าจะครบนะครับและเผ่าเนี่ยก็มีครบทุกเผ่าและที่สำคัญ tier 10ทุกเผ่านะครับไซบอร์กมิง human กูลสกายเปียหรือว่าช้างนะครับทุกคนและผลถาวรก็บึ้มบั้มซัมเบ้นะครับแถมไอ้เจ้า map เบสบอลก็ตึงๆนะครับทุกคน skin ดาบโคตรจะเยอะมี skill infinity คือ skill มีเยอะมากๆนะครับทุกคนมีเป็น super jump นะครับ หายตัวมี rampage นะครับผมโอ้โหที่สำคัญพวก infinity ก็มีนะครับเอฟเฟกต์การฆ่าได้กันตายก็บึ้มบั้มซัมเบ้นะครับน้องโคตรโหดโคตรตึงโคตรสุดนะจ้าและก็ย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมว่าทั้ง2รหัสนี้น้องๆสามารถมาซื้อได้ที่ร้าน Luna Shop นะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณร้านเขาด้วยนะครับที่ให้รหัสเนี่ยมาให้เจมส์ทำการรีวิวนะบอกได้เลยว่าร้านนี้ไม่มีการโกงไม่มีการเกรียนแน่นอนนะครับน้องชายเพราะเนื่องจากว่าผู้ติดตามเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับทุกคนแล้วยังไงก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้และสนใจเนี่ยก็สามารถมาสั่งซื้อกันได้นะครับทุกคนมีกดผลเยอะแยะนะครับทุกคนยังไงก็ฝากมากดไลค์ร้านนี้กันด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเก็บร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณทางร้านด้วยนะครับผมโอเคถ้าเกิดใครไม่มีงบเยอะก็ซื้อพวกไก่ตันไปเล่นได้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะและสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับคุณผู้ชมทุกคนคิดว่ามันแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนทุกคนคิดว่า500คุ้มไหม 5,000 คุ้มไหมทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคุณผู้ชมเจมส์จะรับฟังทุกคอมเมนต์และจะไม่แบบว่า ทำไมพี่อวยจังทำรหัสมันดูไม่คุ้มเลยทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับและในคลิปหน้าเราสัญญาว่าจะมาเวอร์กันนี้นะครับคุณผู้ชมมีรหัส 5,000 แล้วมันก็ต้องไปเวอร์กันนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปว่ากันในคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กันด้วยเด้ออย่างที่บอกไลค์กินไม่ได้แต่มันคือกำลังใจให้เจมมี่ฝากกดให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ